มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ว่าประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวค่ะ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2564 จากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีแนวโน้มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะทำให้นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุม จังหวัดนครราชสีมา ออกคำสั่งผ่อนคลายมาตรการป้องกันและควบคุมบางประการ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เช่นการยกเลิกเคอร์ฟิวร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม เปิดได้ถึง 23 นาฬิกา แต่ห้ามดื่มในร้าน ให้เปิดร้านเกม ร้านความงาม การจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกิน 100 คน ต้องได้รับการอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แต่ยกเว้นบางกิจกรรมที่ไม่ต้องขออนุญาตนะคะ แต่ว่าต้องรักษามาตรการอย่างเคร่งครัด ได้แก่กิจกรรมเกี่ยวกับการขนส่งหรือว่าขนย้ายประชาชน กิจกรรมเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลและการสาธารณสุข กิจกรรมเกี่ยวกับการให้บริการ การให้ความช่วยเหลือหรือว่าอำนวยประโยชน์ หรือความสะดวกแก่ประชาชน การรวมกลุ่มของบุคคลตามปกติในที่พักอาศัย หรือสถานที่ทำงาน และกิจกรรมที่ดำเนินโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย ว่าด้วยกิจกรรมที่จัดโดยองค์กรหรือว่าหน่วยงานของรัฐ นอกจากนี้ยังมีการผ่อนคลายด้านการขนส่งสาธารณะนะคะ โดยการให้ผ่อนคลายเรื่องมาตรการจำกัดจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการ โดยผู้ประกอบการหรือว่าผู้รับผิดชอบต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุข ตามที่ทางราชการกำหนดค่ะ และสอดคล้องกับความเหมาะสมของยานพาหนะ และสภาพการเดินทาง ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการเตรียมเปิดเมือง คำสั่งดังกล่าวมีผลตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไป อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ว่าโคราชประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวแล้ว หลังสถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดดีขึ้น แต่ขอให้ทุกคนการ์ดอย่าตกทำตามมาตรการป้องกันกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ